สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พบกับการเล่นซ่อนแอบอันนี้ก็คือช่อง
LUPUSFULLARMOR
แล้วก็ช่อง
ตูน Channel
นะครับ ส่วนน้องน้ำพี่ยังไม่มีช่องแล้วเราไปเล่นกันเลย โอ้ยน้อยออก โอเคน้ำพริกคนแรกครับ เรามาดูกันใครออกคนสุดท้ายคนนั้นเป็นนะฮะโอ้ยน้อยออก โอเค
ขนมใครขอกินหน่อย
ตีโป้งกันครับ โอเคครับพี่พอดเป็นนะครับผม
1 2 3 4บอกแล้วผม อุ้ย น้ำพริก อย่าตาม บอกแล้วอย่าตาม
ผมก็จะรอดนะครับ
5 26 27 28 29 30แล้ว ผมว่านะ มันต้องอยู่แถวนั้น มันไม่เสียงอยู่ ผมเชื่อนะครับท่านผู้ชม ที่น่ารักก็ แล้วก็
นั่นไง
ปังนะพี่ ปัง <laughs> โดนเกียร์ ใช่ครับใช่ครับ ไปกันต่อครับท่านผู้ชมที่น่ารัก
ตอนนี้พี่พอยังไม่เจอผมนะ อร่อย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคทุกคน ผม มาแอบกับพี่พอด
ไอ้เจ๊ครับ
ตูนมาแล้ว นับเลยน้องตูน
โอเคครับพี่ ผมจะเริ่มนับแล้วนะทุกคน
รอน้องตูน
1 2 3 4วันนี้เฉยเลยครับเมื่อกี้ก็มันดับครับที่เรา สงสัยลึก แบบเงียบๆมาก
โอเคทุกคนตอนนี้น้องน้ำพริกโดนเจอแล้วนะ โอเคทุกคนผมโดนเจอคนสองใช่ไหมน้องตูน คนแรกนะ
มันเหมือนเลยผมเรียกก็เหมือนเลย เจอแล้วครับ